สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับ เรียกได้ว่ายังคงน่าเป็นห่วง และก็มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยในวันนี้ครับ สิบหก มกราคม พบผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่นะครับ แปดพันเจ็ดสิบเจ็ด ราย เสียชีวิต เก้า รายครับ โดยจังหวัดผู้ที่มีจำนวนติดเชื้อโควิดในประเทศไทยรายใหม่สูงสุด สิบ อันดับเป็นดังนี้นะครับกรุงเทพมหานครครับ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ราย สมุทรปราการครับ เจ็ดร้อยห้า ราย ชลบุรี หกร้อยเก้าสิบสอง ราย ภูเก็ต สี่ร้อย รายนะครับ นนทบุรี สามร้อยแปดสิบเจ็ด รายครับ ปทุมธานี สองร้อยแปดสิบเจ็ด ราย ขอนแก่น สองร้อยเจ็ดสิบแปด ราย อุบลราชธานี สองร้อยหกสิบสอง ราย เชียงใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ราย และระยองลำดับ สิบ นะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม รายครับ ทางด้านของวงการบันเทิงเองก็ยังคงทยอยประกาศติดเชื้อนะครับ ล่าสุดฮะต้นสังกัดได้ออกหนังสือแจ้งข่าว พิธีกรชื่อดังนะฮะ เจนนี่ ปาหนัน หรือว่าวัชระ สุขชุม นะครับ ได้เข้ารับการตรวจนะฮะ อาร์ ที พี ซี อาร์ หาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลวันที่ เอ่อ วันที่ สิบห้า มกราคม เวลา สิบสี่นาฬิกาครับ และในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ทางโรงพยาบาลเองได้แจ้งผลตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งเจ้าตัวเองก็แจ้งอาการเบื้องต้นว่าครั่นเนื้อครั่นตัว โดยระหว่างนี้ได้กักตัวที่พักนะครับ โดยรอรับการรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลตามมาตรการที่ถูกต้องต่อไป ทางเจนนี่เองและบริษัทนะครับได้ทยอยแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้ที่ใกล้ชิดในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มีความเสี่ยง ให้ทุกคนเฝ้าระวังตัวเพื่อรอสังเกตการตัวเอง โดยงานทั้งหมดของเจนนี่ถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาหายดีครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามากันที่ อแมนด้า ออบดัม นะครับ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ครับ ที่เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมาแจ้งข่าวว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากมีโอกาสใกล้ชิดกับบุคคลที่มีความเสี่ยง โดยเจ้าตัวนะครับ ยังได้ออกมาโพสต์ชี้แจงว่า ได้ได้เข้ารับการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม เวลา แปดนาฬิกานะครับ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับ ทางโรงพยาบาลได้แจ้งผลตรวจพบว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งในขณะนี้ได้ได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตามมาตรการที่ถูกต้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับมีการแจ้งไทม์ไลน์อย่างละเอียดนะครับ เอาละครับ นอกจากนี้นะฮะ ทางต้นสังกัดของนักแสดงสุดฮอตอย่าง พีพี กฤษฏ์เองที่ป่วยเป็นโควิด สิบเก้า นะครับ ได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแล้ว ล่าสุดได้รับแจ้งจากทีมแพทย์ ก่อนผลการรักษาของ พีพี ว่า พีพี หายดีแล้วนะครับ ผลตรวจร่างกายของ พีพี ปกติดีทุกอย่างไม่มีไข้ ออกซิเจนในเลือดและปอดปกติครับ แต่ยังมีอาการเจ็บคออยู่บ้างเล็กน้อย จึงสามารถให้ พีพี ออกจากโรงพยาบาลได้ในวันที่ สิบห้า มกราคม โดยไม่ต้องกักตัว และสามารถกลับไปทำงานได้ปกติครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ